ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ งานที่เราต้องทำคือส่งเสริมปลูกพืชอาหารสัตว์ทั่วประเทศสามหมื่นไร่ใช่ไหม
ก็เป็นแหล่งเสบียงให้กับทาง ปีหนึ่งปี อ่า
เดี๋ยว
น่าจะเลยแล้วนะ
เตรียมพื้นที่ยังไงลักษณะนี้นะแล้วก็
ก็ใช้วิธีการกระจายใช้ท่อท่อ
ท่อพีท่อ พีวี ซี ได้ไหม
ท่อท่อ พี วี ซี ก็ได้
ท่อ พี วี ซีลาด
เออเออ
เตรียมมาแล้วครับ
เออเออ
ก็ใช้วิธีสองคนนะครับจากนั้นก็ตัดไปที่ทุก เดือนครึ่ง ยูเรียนะครับเพื่อเร่งต้น
อืมยังไง
แล้วก็น่าจะเป็นวัชพืชที่หมักอยู่ในข้างใน
มองดูแล้วโอ้ดีมาก ตัดเมื่อวานเย็น
แต่เมื่อวานนี้อยู่ในนี้สดเปียกสด
นี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือหญ้าแพงโกล่านะครับ วันนี้เราจะมาส่งเสริมการปลูกหญ้าแพงโกล่าในพื้นที่จังหวัดนครนายกกันนะครับ เรามาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วนะครับ วันนี้เรามาสนับสนุนท่อนพันธุ์หญ้าแก่พี่น้องเกษตรกร ในจังหวัดนครนายกนะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่าง สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกนะครับโครงการลดพื้นที่ทำนาเพื่อปรับเปลี่ยนอาชีพของพี่น้องเกษตรกร และก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วและเครือข่ายเกษตรกรชาวนครนายกนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ สามหมื่น ไร่ของกรมปศุสัตว์ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่และเราก็มองว่าจังหวัดนครนายกเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูกหญ้าแพงโกล่า ในภาคตะวันออกซึ่งจะเป็นอีกอาชีพทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวภาคตะวันออกของเรานะครับหญ้าแพงโกล่าดีอย่างไรครับ พี่น้องเกษตรกรคงจะทราบข่าวว่าปีที่แล้ว อาหารสัตว์ราคาแพงวิกฤตอาหารสัตว์เกิดขึ้นนะครับเราจะลดต้นทุนอาหารสัตว์ได้อย่างไร ขณะนี้เราต้อง ปลูกพืชอาหารสัตว์พันธุ์ดีนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนอาหารสัตว์นั่นก็คือหญ้าแพงโกล่านี่สามารถตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรได้ ไร่หนึ่งสามารถทำเงินได้ หกพันสี่ร้อย บาทต่อรอบนะครับปีหนึ่งทำได้สามรอบพี่น้องก็คิดดูว่านี่ทำเฉพาะหญ้าแห้งได้หมื่นกว่าบาทแต่ขณะนี้เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นใช้ใน การเลี้ยงวัวใช้ในฟาร์มปศุสัตว์นะครับแต่ว่านี่คือเป็นทางเลือกอาชีพใหม่ของพี่น้องเกษตรกร สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดี อยู่อัดเป็นฟันเลย ครับ ใช้ใช้เครื่องจักรหมดครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ต้องขอบคุณศูนย์อาหารสัตว์สระแก้วนะครับท่านผอท่านขอบคุณท่านอภิศักดิ์นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องของการลดพื้นที่ทำนามาปลูกหญ้าแพงโกล่า เพื่อนำร่องให้กับคนนครนายกได้เรียนรู้นะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ทำนาปังเหลือแต่ซังกับหนี้ <laughs> ทำนาปีมันเหลือแต่หนี้กับซัง
กับสร้างอืม
แต่ว่าจังหวัดนครนายกวันนี้ก็ส่งเสริม วันนี้มีพื้นที่ <coughs> ที่ปลูกหญ้าแพงโกล่าเป็นรายเล็กรายน้อยรวมกันเนี่ยประมาณพันเอ็ด
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
นะมีประมาณพันเอ็ดในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืมครับ
แต่วันนี้ดีใจมากเพราะว่าทาง อภิศักดิ์ฟาร์มจะทำเป็นแปลงสาธิต
อืม
ใครผ่านมาที่บ้านพริกมาชมได้นะครับว่าการการปลูกหญ้าแพงโกล่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืม
และที่สำคัญที่สุดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเช็คแล้ว
เช็คแล้ว
ขายสดนะนี่ยังไม่ได้ทำแห้งนะเออ
ขายขายสดอ่าอ่าขายสด
ปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยตัดได้ประมาณเกือบหกขอบ
โอ้โหหกขอบเลยนะฮะ
นะครับประเมินรายได้แล้วเนี่ยกิโลประมาณห้าบาทนะที่นครนายกนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเป็นที่ต้องการก็เกษตรกรก็จะมีรายได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ต่อไร่ต่อปี
ต่อไร่ต่อปี
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกร
อันนี้หักต้นทุนเรียบร้อยแล้วหรือโอ้โห
หักเรียบร้อย หักเรียบร้อยหมดแล้วดังวันนี้ต้องขอบคุณกรมปศุสัตว์โดยเฉพาะกองอาหารสัตว์นะครับ
ครับ
แล้วก็เครือข่ายผู้นำนะครับ อันนี้ผมต้องยกว่าเป็นผู้นำเกษตรกรผู้เลี้ยง
ผมก็ถือโอกาสขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็คือด้วยแรงบันดาลใจนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเราได้มาเรียนรู้นะครับ สาธิตแล้วที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
ครับ